หนึ่งในปัญหาเร่งด่วนของการศึกษาไทย คือปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ซึ่งไม่เพียงส่งผลกระทบต่อกระบวนการเรียนรู้ในห้องเรียน ทำให้ผลสัมฤทธิ์การศึกษาต่ำลง เด็กออกกลางคัน ยังส่งผลต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่ต้องอาศัยทักษะการคิดวิเคราะห์ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ภาษาจึงไม่ใช่แค่เป้าหมายในตัวเอง แต่เป็นเครื่องมือไปสู่การรู้จักตัวเองและคนรอบข้าง นำมาซึ่งการยอมรับความแตกต่างตามอัตลักษณ์ของผู้อื่นด้วย ดังเช่นเด็กชายขอบในแต่ละพื้นที่ทั่วประเทศไทย ที่ข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานพบว่ามีโรงเรียนจำนวน เก้าสิบ แห่งที่ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันเป็นภาษาชาติพันธุ์ ภาษาแม่ ภาษาบ้าน กว่า สามสิบ ภาษา บางโรงเรียนมีการใช้ภาษาที่แตกต่างกันถึง สาม ภาษา ในพื้นที่แนวชายแดน สามสิบ จังหวัด สี่สิบห้า เขตพื้นที่ทั่วประเทศ เมื่อเด็กชายขอบเข้ามาเรียนในระบบ ซึ่งใช้ภาษาไทย และครูผู้สอนก็ใช้ภาษาไทยเป็นหลักในกระบวนการสอน กลายเป็นข้อจำกัดในการเรียนรู้ของเด็กกลุ่มนี้ จึงเป็นที่มาของการคิดค้นนวัตกรรมทวิภาษา เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาการอ่านไม่ออกและเขียนไม่ได้ของเด็กชาติพันธุ์
ทวิภาษาในความหมายของเราคือว่า ให้เด็กเรียนรู้ด้วยภาษาที่เด็กคุ้นเคยที่สุด สมมติว่าเป็นเด็กกะเหรี่ยงหรือเด็กมอญเด็กม้งเขาก็ต้องเรียนรู้วิชาต่างๆหรือถ้าเป็นอนุบาลก็จากประสบการณ์การเรียนการสอนไงก็แล้วแต่ให้เด็กแต่ใช้ภาษาท้องถิ่นซึ่งเรียนทุกอย่างเหมือนเด็กอนุบาลแต่ว่าใช้ตัวภาษาท้องถิ่นเป็นตัวหลักในการที่จะช่วยเขาในการที่จะเข้าใจเราเน้นมากเลยค่ะพัฒนาทักษะการคิด ในระดับสูง
โรงเรียนบ้านพุย อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนกะเหรี่ยงโป ในอดีตก็ประสบปัญหาเด็กมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาต่ำกว่าเกณฑ์ เด็กทยอยหลุดจากระบบการศึกษา
มาแล้วมาแล้ว
ฝ่ายศึกษา พัฒนาชุมชน
ในเครือข่ายนี้มีโรงเรียนสิบโรงบ้านพุยลำดับสุดท้ายนะมั้งคะขั้นตอนมันน่าจะพลาดตรงขั้นตอนการสอนวิธีการสอนการจัดกิจกรรมการใช้สื่อมันรวมทั้งหมดเลยค่ะ
ที่นี่ได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนนำร่องตามโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยโดยนำภาษาท้องถิ่นร่วมจัดการเรียนรู้ ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การเรียนการสอนแบบทวิภาษาคือการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยโดยนำภาษาท้องถิ่นมาร่วมจัดการเรียนรู้ สำหรับเด็กท้องถิ่นที่ไม่ได้พูดภาษาไทยมาก่อน โดยกระบวนการเรียนการสอนจะมีครูท้องถิ่นเข้ามาช่วยครูไทยอีกแรงหนึ่ง หนึ่งห้องเรียนจึงมีครูสองคนคือครูไทยและครูท้องถิ่น
อันนี้นะคะ รูปวัวนะคะ วัวนะคะ ภาษาไทยเขียนแบบนี้นะคะ
ฟังพูดอ่านเขียนคือแกนของการเรียนรู้เริ่มเรียนตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงประถมศึกษาปีที่สามบนฐานที่ว่าสอนให้เด็กรู้จักคิดรู้จักเชื่อมโยงเรียนด้วยความสนุกเรียนรู้ตามธรรมชาติจากง่ายไปสู่ยาก ผ่านวิธีการและเครื่องมือต่างๆอันหลากหลายเป็นระบบเป็นขั้นตอน ซึ่งครูไทยและครูท้องถิ่นต่างช่วยกันสอนช่วยกันเชื่อมโยง เริ่มที่ชั้นอนุบาลใช้ทั้งสองภาษาเป็นสื่อในการเรียนการสอน เริ่มต้นจากใช้ภาษาถิ่นอันเป็นภาษาเดียวกับเด็กคือภาษากะเหรี่ยงสอนในชั้นอนุบาลหนึ่งก่อนแล้วค่อยๆเข้าสู่การเรียนในภาษาไทย เริ่มจากทักษะการฟังและการพูดเพื่อให้เด็กเรียนรู้คำและความหมายโยงไปถึงรู้จักคำในภาษาไทยเพื่อเป็นฐานในการเรียนรู้ทักษะการอ่านและการเขียน
ในกระบวนการและขั้นตอนการสอนในชั้นอนุบาลจะเน้น ทักษะการฟังและการใช้ภาษากระตุ้นให้เด็กคิด จินตนาการได้ดีขึ้น และก็ฝึกให้เด็กรู้จักคิดนำไปสู่ทักษะการคิดระดับสูงต่อไปคิดวิเคราะห์ได้
จากนั้นการเรียนรู้สองภาษาตั้งแต่อนุบาลสองถึงประถมศึกษาปีที่สามมีการสอนแบบสนับสนุนเกื้อกูลกันอัตราส่วนการใช้ภาษาท้องถิ่นกับภาษาไทยจะผกผันไปตามฐานการเรียนรู้ภาษาและชั้นเรียนที่สูงขึ้นจนทักษะทางภาษาฟังพูดอ่านเขียนใกล้เคียงกับเด็กที่ใช้ภาษาไทยทั่วไป
คือเราต้องการให้เขามีเขาเรียกว่าคลังศัพท์ ความรู้ในเรื่องของคำศัพท์ภาษาไทยประโยคต่างๆเนี่ยให้มีอยู่ในหัวมากพอ พอเขาเรียนอ่านเขียนภาษาไทยปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าเขาโยงได้ นั้นทวิภาษาในความหมายของเป็นทักษะการคิดมาในเรื่องของภาษาคือเรียนรู้โดยใช้อ่านเขียนภาษาเขาก่อนเพื่อเชื่อมโยงไม่ยากเกินไปทำให้อยากเรียนแล้วเมื่อได้ระดับคำศัพท์พอสมควรเราถึงจะให้เรียนอ่านเขียนภาษาไทย
โดยภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรม ประเพณี สิ่งแวดล้อมต่างๆในชุมชนใกล้ตัวเด็ก จะถูกประยุกต์ใช้เป็นเนื้อหาในการเรียนการสอน เริ่มตั้งแต่ระดับอนุบาล โดยมีครูไทยและครูท้องถิ่น ช่วยกันเตรียมการสอน ทั้งหมดผ่านการฝึกอบรมวิธีการสอนแบบทวิภาษา จากมูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์ โดยอิงกับมาตรฐานหลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาของชาติ โดยกิจกรรมและแผนการสอนจะสอดคล้องกับเด็กในแต่ละชั้น
อย่างเช่นหลักสูตรเราก็จะเอามาประสานกับของเรา แล้วก็มันจะยากตรงแผนค่ะ แผนนี้เราคือจะต้องเอาวัฒนธรรมของที่นี่ แล้วก็วิถีชีวิตของที่นี่เข้าควบคู่กันด้วย เพื่อที่จะให้เด็กเรียนรู้ไปเข้าใจง่ายมากขึ้นนะคะ
เราได้เรียนรู้ว่าเออทวิภาษาเนี่ยสามารถที่จะนำพาเด็กของเราที่เป็นชนเผ่าที่ใช้ภาษาท้องถิ่นในชีวิตประจำวันเนี่ยไปสู่เป้าหมายของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเป้าหมายของการจัดกระบวนการเรียนรู้ได้
การมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นแนวทางสำคัญ การทำให้ชุมชนรู้ เข้าใจ พร้อมให้การช่วยเหลือ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องดำเนินการควบคู่กัน
ตอนแรกที่มูลนิธิเข้ามาใหม่ก็ชาวบ้านไม่ค่อยเข้าใจครับเขาว่าทำไมสอนภาษากะเหรี่ยงให้กับเด็ก แต่ว่าพอสอนไปแล้วก็เห็นถึงเด็กเนาะเด็กมีการพัฒนามากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับผมที่เป็นเด็กเนาะก็ไม่มีความกล้าเท่าไหร่ครับแล้วก็การสื่อสารกับครูก็ไม่ค่อยได้ แล้วก็ไม่รู้เรื่องแบบนี้ครับ ก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
เด็กมาเรียนตรงนี้เห็นชัดเจนอย่างที่หนึ่งเนี่ยเด็กสนุกกันในการเรียน เพราะว่าบัญชีเราสอนเขาใช้ภาษาของตัวเนี่ยเด็กเขาจะมีความมั่นใจในการสื่อสารกับคุณครู และจะมีการถามตอบแล้วทำให้เด็กมีความมั่นใจในตัวเอง อย่างที่สองเห็นชัดเจนว่าเด็กสามารถใช้ภาษากะเหรี่ยงโปพูดออกมาแล้วก็สื่อออกมาเป็นภาษาไทยได้ อันนี้เห็นชัดเจนในการเขียน
เช่นเดียวกับที่นี่ พื้นที่ชายขอบฝั่งตะวันตกของไทย ชุมชนมอญ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี โรงเรียนวัดวังวิเวการาม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นลูกหลานชาวมอญ เด็กที่นี่ประสบปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เนื่องจากเด็กพูดอ่านเขียนภาษาไทยไม่คล่องอันเนื่องมาจากหลักสูตรที่เรียนเป็นภาษาไทย การจัดการศึกษาแบบทวิภาษาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็กที่นี่เช่นกัน รูปแบบการเรียนการสอนมีครูไทยประกบคู่ครูมอญ แบ่งสัดส่วนการเรียนทั้งภาษาท้องถิ่นและภาษาไทย บทบาทของภาษาท้องถิ่น ภาษามอญและภาษาไทยถูกปรับสัดส่วนตามระดับชั้น ส่วนวิธีการนั้นยึดหลักการเรียนจากสิ่งที่รู้ไปยังสิ่งที่ไม่รู้ เพื่อให้เด็กมีฐานภาษาที่มั่นคง เข้าใจเนื้อหาภาษาถิ่น และรู้จักอีกภาษาหนึ่งได้ เริ่มจากการใช้ภาษาแม่ประกบคู่กับภาษากลาง และลดหลั่นไปทีละขั้นอย่างเหมาะสม จนกระทั่งชั้นประถมศึกษาปีที่สามจะเป็นการเรียนการสอนที่ใช้ภาษาไทยเต็มรูปแบบ
ปรบมือให้เพื่อนๆด้วยค่ะ เพื่อนๆเก่งมากนะคะที่เรียงตามลำดับเหตุการณ์
คือเราต้องมานับหนึ่งใหม่จากการเขียนแผนอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเขียนแผนใหม่นับหนึ่งใหม่หมดเลย เหมือนเราล้างสมองออกไป แล้วก็นำความรู้ตัวนวัตกรรมตัวเนี้ยเข้ามามาศึกษามาดูบริบทของหมู่บ้านเรา แล้วก็ทำแผนค่ะ โดยในแผนจะบูรณาการไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีทุกอย่างของหมู่บ้านเรามาหล่อรวมไว้ด้วยกันในแผนนะคะ
เมื่อมีคุณครูท้องถิ่นเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าพูดสื่อสารอย่างเดียว เราทราบถึงเด็กว่าเด็กมีความสุขในการเรียน เด็กเขาได้อยู่กับภาษาของเขา เด็กเกิดความไว้วางใจกับคุณครูผู้สอนทั้งสองท่าน เด็กก็มีความสุข ผู้ปกครองก็ไว้ใจ
เมื่อกำแพงทางภาษาได้ถูกทลายลง แทนที่ด้วยความสนุก ความสุขจากการเรียนรู้ ปัจจุบันเด็กที่ร่วมโครงการรุ่นแรก เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่แล้ว
ทางสำนักงานเขตพื้นที่ก็ได้ร่วมมือกับ มูลนิธิภาษาศาสตร์ประยุกต์นะคะ ออกแบบเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดผลประเมินผลนักเรียน มีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเด็กจะมีความเข้าใจเข้าใจในภาษาที่เขาไม่เข้าใจได้เพิ่มมากขึ้น
ในระดับอนุบาลเนี่ยเด็กของเราเนี่ย มีพัฒนาการดีมากนะครับสำหรับป หนึ่ง ป สอง ป สาม นั้นดีนะฮะในการทำการเรียนการสอนแต่ละชั้นนั้นพอ จบปีการศึกษานั้นก็ต้องมีการเอาผลนั้นมาดูแล้วก็มาปรับปรุงแผนการสอนสื่อการเรียนการสอนนะฮะอยู่ตลอดเวลาครับ
ตอนแรกก็ต้องพยายามอะค่ะ คือมันยังไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องพยายามต่อจนกว่าจะได้ ครูก็พยายามสอนเหมือนกันค่ะ ทั้งครูมอญและครูไทยก็พยายามเราพยายามสอนเราอย่างเต็มที่ เราอยากจะบอกว่าโรงเรียนเราก็ดีเหมือนกันนะคะ โรงเรียนเราก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะ
ถึงแม้ว่าแนวโน้มพัฒนาการของเด็กจะมีทิศทางที่ดีขึ้น แต่ปัญหาด้านบุคลากรที่ไม่เพียงพอ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไข
ข้อจำกัด นะคะที่นี่เราจะมีปัญหาเรื่องครู นะคะครูท้องถิ่นกับครูไทยทั้งสองสองฝ่ายเลยค่ะ อย่างครูท้องถิ่นเนี่ย เราเปลี่ยนบ่อยมากพออยู่ได้ไปสักพักถ้าได้งานดีกว่าเขาก็ไปเราก็เสียดายมากเพราะว่าเขาไปอบรมบางคนสอนมาสองปีสามปีเขาก็เริ่มเก่งสำหรับครูไทยเขาทดลองงานอยู่สองปีเป็นครูผู้ช่วยนะพอถึงสองปีปุ๊บเขามีโอกาสย้ายเขาก็เขียนย้ายเลยบ้านพุยตอนนี้คือมีแต่ครูผู้ช่วยค่ะ
พี่คิดว่าระยะยาวเนี่ยต้องมองไปอีกว่า ใครในท้องถิ่นอีกที่ที่เรียนครูอยู่หรือว่ากำลังจะเรียนครูเนี่ยเราก็มองเป้าหมายว่าเขาได้ไหมที่จะกลับมา ที่ที่ท้องถิ่นของเขาเพื่อจะกลับมาเป็นครู แต่ว่าด้วยการบรรจุเข้ารับเป็นข้าราชการครูมันล็อกสเปคไม่ได้ว่าจะต้องเอาคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะทำให้อันนี้ยังไม่เกิดตรงนี้มันจะต้องถูกถูกแก้ไขซะก่อนอ่ะมันถึงจะแก้ในระยะยาวได้
เพราะภาษาเป็นสิ่งเชื่อมให้เด็กได้รู้จักตัวเอง รู้จักอัตลักษณ์ท้องถิ่น เป้าหมายของการรู้ภาษาจึงไม่ใช่แค่เพียงการอ่านออกเขียนได้ แต่ภาษานั้นเป็นเครื่องมือที่ส่งเสริมให้เด็กรู้จักตนเอง และรู้จักผู้อื่นในสังคมแห่งการเรียนรู้ ซึ่งนำไปสู่ความปลองดองท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งบางครั้งการศึกษาก็ทำให้เราลืมไปว่าเรามีพี่น้องที่ต่างชาติพันธุ์ ต่างศาสนา แต่เป็นคนไทยด้วยกัน ฉะนั้นการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมทวิภาษา เบื้องหลังคือเราได้เรียนรู้ความต่างในเรื่องพหุวัฒนธรรมจากเพื่อนร่วมชาติ การเรียนทวิภาษาจึงมีเป้าหมายที่ใช้ภาษาแม่หรือภาษาถิ่นเป็นพื้นฐาน และเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การเรียนรู้ภาษาไทย ขณะเดียวกันก็จะทำให้เด็กคงความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองได้